วิธีการจับสัตว์เลี้ยง เราจะได้จัดส่งและสร้าง ไม่ว่าจะเป็นการขุดแร่ เก็บสะสม หรือไล่ล่า ส่วนพวกนี้จะเป็นส่วนสำคัญมาก ยิ่งเรามีสัตว์เลี้ยงหลากหลายตัว จะช่วยเพิ่มของรางวัลที่เราจะได้รับ สวัสดีครับผมมิสเตอร์ silver ในเกม Ragnarok Rebirth UGPHONE บริการ cloud phone ราคาถูกและดีที่สุดณตอนนี้ เพียงแค่วันละ 8 บาทเท่านั้น เปิดบัญชีเกมได้หลายอัน run เกมได้อย่างอิสระในเวลาเดียวกัน บอทได้ทั้งวันไม่มีสายหลุดออนไลน์เล่นได้ทุกที่ทุกเวลา ไม่ว่าจะเป็นนอกบ้านในบ้านหรือที่ทำงาน หมดปัญหาเรื่องแบตเตอรี่เสื่อม เปลืองค่าไฟเน็ตไม่ดี CPU ร้อน เพียงวันละ 8 บาทเท่านั้น ถูกกว่าค่าไฟอีก รองรับทุกระบบ ไม่ว่าจะเป็น Android iOS PC และเว็บเบราว์เซอร์ สามารถกดที่ลิงก์ด้านล่าง แล้วใส่โค้ด Silver เพื่อรับเพชรและใช้เป็นส่วนลด 35 บาทได้เลย การเล่นเกมก็จะเป็นเรื่องง่ายๆสำหรับเพื่อนๆ นี่แหละครับ UGPHONE ด้วยความที่ว่าการจะส่งสัตว์เลี้ยงเพื่อตามหาวัตถุดิบ ไม่ว่าจะเป็นหินอัปเกรด ระดับเลเวลของอุปกรณ์ และเพิ่มความสามารถให้สัตว์เลี้ยงที่ปลดล็อกออฟพิเศษ ส่วนพวกนี้จะเป็นส่วนสำคัญมากนะครับ ที่จะทำให้เลเวลของ Enhance เพิ่มขึ้น หรือจะเป็นเลเวลของ Enchantment เพิ่มขึ้น เราต้องใช้วัตถุดิบชนิดต่างๆ ซึ่งในส่วนของการหาวัตถุดิบพวกนี้หลักๆ จะมาจากการจัดส่งสัตว์เลี้ยงได้มากได้น้อยก็ขึ้นอยู่กับระดับ และโบนัสสัตว์เลี้ยงที่เราทำการส่งไป อย่างเช่นการขุดเหมือง ในกรณีที่เราอยากจะได้แร่ Silver Orb แร่สำคัญในการอัปเกรดเลเวลของพวกอุปกรณ์ สัตว์เลี้ยงแต่ละตัวเนี่ยเขาก็จะมีความสามารถบวกโบนัสไม่เหมือนกันนะครับ ตรงนี้เราก็ต้องดูว่าเราจะส่งอันไหน อย่างตัวนี้นะครับโบลิ่งเขาก็จะมีความสามารถนี้อยู่ จะเพิ่มปริมาณการได้รับแร่ชนิดนี้ค่อนข้างมาก ส่วนในกรณีที่เราอยากจะเก็บพืชเก็บผล เราสามารถส่ง Baby Desert Wolf ไปได้ ตัวนี้ก็จะช่วยเพิ่มของรางวัลอันนี้ให้นะครับเห็นไหมเราก็ดูชนิด แต่ถ้าเราจะหาของระดับสูงเลเวลของเราก็ต้องสูงมากขึ้นก่อนนะครับแล้วจริงๆแล้วในส่วนสำคัญหลักๆ ก็จะเป็นพวกแร่และก็พวกปลานะครับพวกปลาพวกนี้ได้ใช้แน่นอน แต่การที่เรามีสัตว์เลี้ยงหลากหลายตัวก็จะเป็น choice อย่างน้อยเราสามารถเลือกส่งได้ สัตว์เลี้ยงก็จะมีระดับหายาก ซึ่งเราจะได้รับจากดัน ถ้าเป็นสัตว์เลี้ยงพวกนี้แต่ถ้าเป็นสัตว์เลี้ยงทั่วไปนะครับเราสามารถทำการจับได้เลยสำหรับตัวละครที่เขามีอยู่นะ ในตามพวกนี้นะครับส่วนใหญ่ก็จะเป็นพวก monster นี่แหละ เราสามารถจับได้ แต่ในการจับก็ต้องมีไอเทมชนิดนี้ก่อนนะครับเพชร Seal Orb ลูกบอลที่ใช้จับผนึกเพชรระหว่างเลเวล1ถึงเลเวล40 ถ้าเลเวล10 กว่าในโอกาสจับไม่ติดก็จะมีค่อนข้างสูงแล้วนะครับเพชร Seal Orb เราจะหาได้จากไหน หาได้จาก Active Quest หรือ Quest ประจำวันแบบนี้ หรือจะเป็นในส่วนของ Quest รายสัปดาห์นะครับ ถ้าเราเก็บสะสมค่า Active ถึง 50 ก็จะได้อีก 9 ลูก หรือเราจะซื้อเอาจากพ่อค้าก็ได้ เขาก็จะมีขายอยู่เช่นกัน ลูกละ 60,000 เงิน หรือเซนีนะครับอยู่ตรงนี้นั่นเอง ร้านซื้อขายก็ได้นะครับ แต่เนี่ยจะใช้เพชรอยู่ที่ 6,000 อย่างว่าเป็นลูกบอลระดับแค่1ถึง40 ที่สำคัญไปกว่านั้นสัตว์เลี้ยงพวกนี้เราสามารถขายเป็นเพชรได้ด้วยนะครับเผื่อใครอยากจะจับแล้วเอามาขายก่อนก็ได้ จะได้มี diamond ใช้ แล้วก็ในช่วงแรกเนี่ยเขาจะมีแจกตาม quest ค่อนข้างเยอะ เราสามารถดูได้จาก quest รองหรือใส่โค้ดอื่นๆนะครับ และหลังจากที่เรามีเพชร Seal Of ก่อนอื่นเลยก็คือให้เพื่อนๆเนี่ยมาทำการใส่ตรงนี้นะครับ เลือกใส่วัตถุดิบตรงนี้นะเพชร Seal Of ถ้าเราไม่ใส่เราจะไม่สามารถจับได้ เพราะว่าถ้าเราไปใช้ในกระเป๋าเนี่ยมันจะขึ้นว่าไม่สามารถใช้ได้นะครับ ต้องมาใส่ตรงนี้ก่อนนั่นเองอย่างเงี้ย ตอนแรกมันจะเป็นแบบนี้นะครับ ไม่มี item เราก็เลือกมาเลือกใช้งาน item ตรงนี้นะครับ จากนั้นเนี่ยเราก็ไปหา monster monster ก็เป็น monster ตามแผนที่โลก แล้วก็ที่สำคัญอีกอย่างนะครับ ถ้าเราจะจับเลเวลของสัตว์เลี้ยงที่เราจะจับนะครับ ต้องไม่ห่างจากเลเวลของเรา ถ้าห่างก็จะขึ้นแบบนี้นะครับ เราจะไม่สามารถจับได้ ถ้าเพื่อนๆไม่รู้จะไปจับที่ไหน ตอนช่วงแรกก็จะมีแนะนำอยู่ประมาณ 3 ที่ 4 ที่ มีประตูใต้พอนเทล่านะครับ ประตูตะวันตกพอนเทล่าหรือท่อน้ำเมืองหลวง แล้วก็ในเหมืองตรงนี้นะครับ เราก็สามารถเช็คดูระดับ monster ที่เราจะเจอได้ อย่างนี้ก็จะเป็นตัวหมอกนะเลเวล 30 อ่ะเดี๋ยวผมมาเจอเป้าหมายแล้ว ก็ทำการจับเข้าไปนะครับ แบบนี้โยนเข้าไป ติดหรือเปล่า ทริงล้มเหลวนะครับ ล้มเหลวนี่ก็คือเป็นเงินทั้งนั้นนะ เป็นเงินเป็นเพชร อย่างว่ายิ่งมีระดับสูงเท่าไหร่ โอกาสการจับติดเนี่ยก็จะค่อนข้างยากมากขึ้น ฉะนั้นพื้นฐานให้ไปจับเลเวลน้อยๆมาก่อนนะครับ อ่ะ อย่างอันนี้ได้มาเรียบร้อยแล้วนะครับ ได้มาแล้วเราก็ต้องทำการกดใช้ แต่ถ้าเราไม่กดใช้เราสามารถเอาไปขายได้ เพื่อที่เราจะได้ diamond โดยในการขายของเนี่ยเราสามารถขายได้ 10 ชิ้นด้วยกันนะ เดี๋ยวผมเอาขวานออกก่อนให้เหลือช่อง 1 ช่อง แล้วก็ไปตรงนี้เลย นี่ครับ สัตว์เลี้ยง ลองดูว่าราคาต่ำสุดด้านตอนนี้เขาขายเท่าไหร่ อยู่ประมาณ 190 ใช่ไหม เราอาจจะตั้งไปที่ 170 180 ก็ได้นะครับ อาจจะใกล้เคียงวางไปแบบนี้ แค่นี้ถ้าขายออกก็รอ ถ้าเราไม่ขายก็เตรียมเอามาใช้งาน อย่างตอนนี้นะครับ ตัวตุ่นน้อย โอเค เดี๋ยวเราจะจับก่อนปึ๊บจับไปครับ ผู้เล่น MRSilver ทำการจับล้มเหลว monster ตัวนั้นก็จะหายนะครับ โอเค อันนี้ได้เรียบร้อยนะฮะ ตัวใหม่ ตอนนี้ในอัลบั้มของผมก็มีสัตว์เลี้ยงทั่วไปหลากหลายตัวแล้ว แต่ถ้าเราไม่กดใช้งานเนี่ยรูปก็จะไม่ขึ้นแบบนี้นะครับ ฉะนั้นอยากให้รูปขึ้นเราต้องกดใช้งานก่อนปึ้ม แล้วก็กดใช้งานฟืบแล้วก็ไปลองดูนะครับว่าสัตว์เลี้ยงของเราเนี่ยเป็นยังไง ซึ่งแน่นอนสัตว์เลี้ยงเขาก็จะมีระดับแล้วก็ความสามารถนะครับ บางตัวในกรณีที่เราดวงดีเราอาจจะได้ค่า status หลักสำคัญสำคัญและเป็นระดับที่สูง คุณภาพแต่ละตัวเนี่ยไม่เหมือนกัน อย่างนี้เห็นไหมฮะระดับ H เด่นหลายอย่างเลยนะ ส่วน re status ได้เปล่าอันนี้ไม่แน่ใจเหมือนกันนะครับ แต่คิดว่าในอนาคตน่าจะมีอยู่มั้ง ก็ต้องรอดูอีกทีนึง เราก็เดินตามล่าหา monster ที่เราจะจับต่อไปนะครับ ไหนลองไปดูหน่อยสิ monster ในถ้ำเหมืองอยู่ในช่วงเลเวลเท่าไหร่กีเอิร์ธโอเคกีเอิร์ธเลเวล28นะครับ จับได้อยู่ พอผมเลเวล30มาสิ ติดไหมทีเดียวโอเคได้เลยนะครับ ยิ้มเลยแบบนี้ และบอส MVP ยังอยู่ตรงนี้ด้วย ดูทรงแล้วก็คงต้องไปที่ด้านบนนะครับ ไปหาพวกฟอร่า เพราะว่าฟอร่าเนี่ยผมยังไม่ได้ทำการจับ ไหนดูหน่อยสิ monster แถวนี้เลเวลเท่าไหร่ เดินขึ้นไปด้านบนนะครับ เปิดเป้าหมาย โอเค คิมมี่นะ เลเวล20นะครับ จับได้อยู่ ทริงโยนไป ติดไหม ฉันเลือกนายแล้วนะ <laughs> จับล้มเหลว โยนเข้าไปอีก ติดไหม ติดเรียบร้อยครับตัวใหม่ แล้วเราก็ไปเดินหาตัวอื่นต่อ ลองดูต่อในแผนที่นะครับ แผนที่หนึ่งเนี่ยก็จะมีหลากหลายตัวมากนะครับ เราก็ต้องเดินดูดีๆ ว่าเป็น monster ที่เราต้องการหรือเปล่า หรือว่าเราจะเก็บไว้ก่อนนะครับ หารวบรวมในกระเป๋าให้เยอะๆเข้าไว้ หอยทาก ฟอล่า แล้วก็แมงวันใช่ไหม ลองดูหน่อยสิ ตรงนี้ ตัวไหนเนี่ย โอเค ตัวนี้ได้อยู่นะครับ ทำการจับเข้าไป จับล้มเหลว จับล้มเหลวรอเกิดก่อน เขาตีอยู่ด้วยนะ จับล้มเหลว โอเค โยนเข้าไปอีกทีนึง ฉันเลือกนายล้มเหลวแล้วนะ ก็คงต้องจับอีกสักทีนึง โยนไป เรียบร้อยไหมล่ะ ไม่เรียบร้อยครับ ไม่ติด ไม่ติด แล้วก็มาโยนอีกครับ บางตัวนี้ก็เปลืองเกิน โอเค ได้มาอีกหนึ่งตัว ไม่กลัวเลย ตัวต้องได้ใช้หมด เน้นหาตัวขุดแร่ก่อนก็ได้ครับ ถ้าเราไม่ได้รีบอะไรมากนะ อันนี้ฟอร่านะครับ โยนเข้าไป ดูหน่อยสิ ล้มเหลว โยนเข้าไปอีกทีนึง จริง ล้มเหลวอีกฮะ บอลเลเวล26นี่จับยากจริงๆครับ นี่ลูกแก้ว ลูกบอลที่เราสามารถจับได้อยู่ในช่วงเลเวล1ถึง40นะครับ เรียบร้อยไหม ไม่ติด จับไปอีกสักทีหนึ่ง มี15ลูกอะติดไหมล่ะ ก็คงต้องติดสักตัวแหละ โยนเข้าไป ไม่ติดนะครับ โยนเข้าไป อย่าใจร้ายนักเลย โอเค ติดจนได้นะครับ นี่ก็คือผลประกอบการที่เราจับมาได้เล็กน้อย ใช้ไม่ใช้เดี๋ยวเราค่อยว่ากันอีกทีหนึ่ง ส่วนถ้าเราจะขายได้นะครับ แต่คนจะซื้อหรือเปล่านั่นก็อีกเรื่องหนึ่งนะ เพราะคนส่วนมากจะซื้อพวกอุปกรณ์มากกว่าสำหรับในช่วงนี้นะ ก็จะทำให้เราเนี่ยมีเพชรได้ง่ายขึ้น ยังไงสำหรับใน part นี้ก็มาแนะนำวิธีการจับสัตว์เลี้ยงเพื่อเก็บคอลเลกชันอัลบั้ม เราจะได้หาสัตว์เลี้ยงไปส่งได้ แล้วก็รับของรางวัลแบบนี้นั่นเองนะครับ จะได้มีวัตถุดิบไปพัฒนาตัวละครเพิ่มความเก่งให้มากยิ่งขึ้น หวังว่าจะมีประโยชน์กับเพื่อนๆกันสักเล็กน้อย ยังไงก็ฝากรบกวนกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ให้หน่อยนะครับ เจอกันใหม่ part หน้าไปก่อนนะครับ บ๊ายบายไปแล้วครับ